กูแค่ลงมาปีกวิเวกพร้อมกับจิตที่เพ่งไม่ต้องเข่งที่บีดอย่าให้เกินเส้นที่ขีดเดี๋ยวกูเผลอปิดชีพเล่น เยี่ย กูฟังบีดหยิบกระดาษกับตวัดจะเขียนกำลังขีดไปปากกาสะบัดฉวัดเฉวียน สะพัดกูต้องถอดรหัสก่อนประดับกับเสียงและกูสอดคำศัพท์ก่อนจะจับธนบัตรกับเหรียญอ้อกูลงมาในศึกสงครามแต่ภาพอยู่ข้างเตาร้อนและกูฝึกฝนมันจนมีร่างเงาก๊อตคำกูคล้องเดายากเหมือนกูผนึกผลงานอยู่บนซากดาวเคราะห์แค่รูปร่างอัปลักษณ์แม่งก็โดนนินทากูฟิตเป็นวัฏจักรเหมือนกับพาลินโดมกูไม่ใช่จักรพรรดิแต่กูมี flow นินจาคนละนัดปะล่ะหาไอ้ดาวซินโดมกูสั่งคนตามยิงมึงโดนพยามารลงทันกูพูดบนความจริงแต่มึงยังบนบาสกูแค่ flow ตาม feel เหมือนร่างอวตารบนครับไม่ได้มาโชว์ลามคิวแค่ออกมา run วงการถ้ามึงอยากจะวัดมึงเชิญลองเชิงกูพูดจริงไม่ต้องเดินกองเพลิง กูแลเพื่อลองเลินมอมึงช่วยแต่ตองเชิงกรว่า skill กูมากกว่ามึงเป็นพันเนินกองเลยจะวัดที่บรรดาศักดิ์หรือว่าฐานันดรกูเขียนคำตามหลักเหมือนมีผังคำกรลามกูใช้ปัญญาจับแล้วก็มองปัญหาถ้ามึงเป็นหัวหมากูก็ห่างมังกรและมึงกูขำคือไรกูฟัง beat จะนับบากูดับความหวังมึงไงไม่มีตาประทับจิตกูหยิบของขลังดึงไปมึงไม่มีสิทธิ์ชนะมารแล้วพอหลังมึงตายเดี๋ยวกูไปชาปนกิจเจ้าว่าโดนล่อเป้ามึงต้องลาสีขากูเหมือนเจ้าพ่อลงมาตามถีบหมา มึงแพ้กูก็ไม่ต้องเศร้าอย่ามีความอิจฉาถ้ากูไม่เข้ารอบกูว่าปาฏิหาริย์ละไอ้สัส flow แปลกแบบกูไม่มีทางสรรหาในวงการแรปกูจะปฏิสังขรณ์และมาพาสังขารเข้าไปต่อกรก่อนนอนในยามฝันหวานกูมีลางสังหรณ์เลยมาตามสังหาร
กูใช้โฟธรรมดาขอโทษที่ทำให้เคืองประการใด ที่กูลงมาประชันแค่มาเตือนระวังภัย แถมหน่อยแล้วกัน เอ้ยเอ้ย กึ๊บเปล่าเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
ทั้งหมดเดี๋ยวกูทำเพื่อเงินและพวกกูเลือกเดินกันมาหลายเส้นทางตอนนี้ที่กูยังเลือกเรียนก็เพราะเพื่อเพียงเข้ามาหาผู้คนแม่งบอกว่ากูขายเล่นยา
หา
กูก็มีเป้าหมายเช่นกันเป็นเสือจะไม่ยอมโดนหมาลูบคมกูจะไม่ตอบคำถามพวกที่แม่งชอบดูถูกดูแค้นกูก็แค่ออกมาแรปทำตามฝันที่กูปลูกกูแปลงพวกมึงอาจจะหยุดเก๊กไหมกูไม่ผูกเน็กไทใส่สูทดูแพงกูมีพ่อแม่ตายายที่ยังไม่สบายกูไม่หยุดดูแลที่ตลกมากได้ยินแล้วกูไม่ต้องห้ามโกรธ ฆ่าหมดผู้ที่แม่งดักดานโดนกูจัดการแล้วก็กบล่างพาหมดพวกมึงยังพิมพ์แต่กูทำจริงเนี่ยมันจบเป้า หลังจากมึงฝันเสร็จกูจะเอาความสำเร็จเข้าไปตบหน้าเยี่ย เจอกันรอบหน้า
ไปแล้วไอสัตว์ควยบาย